สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของฟิล โฟเด้นมาฝากกันครับ กลายเป็นฤดูกาลที่แสนยอดเยี่ยมสำหรับดาวรุ่งพุ่งแรงของทัพเรือใบสีฟ้าอย่างฟิล โฟเด้น มิดฟิลด์สายเลือดใหม่ ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในเวลาอันใกล้นี้ แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ได้เป็นทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องการให้โอกาสดาวรุ่งมากนัก แต่หากจะถามว่ามีดาวรุ่งคนไหนที่สามารถทำผลงานได้ดีที่สุดให้กับทีม หรือโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าชื่อของฟิล โฟเด้นคงต้องถูกกล่าวถึงเป็นอันดับแรกอย่างแน่นอน วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขากันครับ ฟิลิป วอลเทอร์ โฟเดน หรือฟิล โฟเด้น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพัน ในย่านสต็อกพอร์ตของเมืองแมนเชสเตอร์ โฟเด้นเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข้งโดยการเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของทีมเรือใบสีฟ้าตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ตลอด แปด ปีในอะคาเดมี่ เจ้าหนูโฟเด้นมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดด เขาคือนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์ตัวรุก รวมถึงตัวริมเส้น แถมเจ้าตัวยังมีความเร็ว จ่ายบอลได้อย่างชาญฉลาด และมีเซนส์ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม เขาทำไปได้ หก ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ จากการลงสนาม เก้า นัดให้กับทีมสำรอง ก่อนที่จะถูกเป๊ป กวาร์ดิโอลา ดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด โฟเด้นถูกเป๊ปหนีบร่วมทีมไปลุยปรีซีซั่น และได้ลงสนามเป็นตัวจริง ในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเรอัลมาดริด ในศึก ไอ ซี ซี คัพที่สหรัฐอเมริกา ก่อนที่ในฤดูกาลดังกล่าว เขาจะกลายเป็นแข้งอังกฤษที่อายุน้อยที่สุด ที่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หลังลงเป็นตัวสำรอง ในนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้ชัคเตอร์โดเนตหนึ่งประตูต่อสอง และหลังจากนั้น สิบ วัน เขาจะได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรก ในฐานะตัวสำรอง ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ประตูแรกกับทีมชุดใหญ่ เกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ในเกมที่ถล่มเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกมากนัก แต่กุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ก็พยายามให้โอกาสเขาลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นขาประจำในศึกฟุตบอลถ้วย ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า โฟเด้นได้รับโอกาสลงเล่นในเกมลีกสูงสุดถึง สิบสาม นัด แถมในซีซั่นนั้นยังมีโมเมนต์แห่งความประทับใจเกิดขึ้น โฟเด้นทำประตูสุดสำคัญให้กับทีม เป็นประตูชัยช่วยให้ทีมเอาชนะสเปอร์ไว้ได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยการมีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูลเพียงหนึ่งคะแนน ต่อด้วยการร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ในประเทศมาครอง ได้ครบทุกถ้วยเป็นทีมแรกของอังกฤษอีกด้วย ส่วนในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ เจ้าตัวทำแอสซิสต์ให้กับกุนอเกโรทำประตูเบิกร่อง ก่อนพาทีมคว้าแชมป์ และฟิล โฟเด้นก็ได้รางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ติดมือมาด้วย ส่วนผลงานในฤดูกาลล่าสุด โฟเด้นลงช่วยทีมไปแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไปได้ สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์รวมทุกรายการ และเขาก็เพิ่งจะทำประตูแรกได้ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ในเกมที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะอาร์เซนอลไป สาม ประตูต่อศูนย์ ในแมตช์รีสตาร์ทที่กลับมาแข่งขันกันใหม่ หลังจากที่พักไปนานกว่า สอง เดือน ต่อด้วยการยิงอีก สอง ประตู ในเกมที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ อนาคตของเขามีความสำเร็จรออยู่อีกมากมาย ซึ่งกุนซืออย่างเป๊ปก็คิดเช่นนั้น ทำให้ล่าสุด เจ้าตัวจะถูกทีมเรือใบสีฟ้า จับขยายสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าในฤดูกาลนี้ เขาจะไม่สามารถพาทีมเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลได้จนถึงในสี่สุดท้าย แต่เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาก้าวผ่านคำว่าแข้งจูเนียร์ไปเป็นที่เรียบร้อย และพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรและทีมชาติ ขณะที่ผลงานกับทีมชาติอังกฤษ โฟเด้นลงเล่นให้กับทีมสิงโตคำรามชุดเยาวชน ตั้งแต่ชุด ยู สิบหก เรื่อยมาจนถึงชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และชื่อเสียงของเขาก็ดังกระฉ่อนเพียงแค่ข้ามคืน เมื่อเขาเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเจ็ด ผงาดคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี สองพันสิบเจ็ด พ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ ก่อนที่จะปิดท้ายในปีนั้นด้วยการคว้ารางวัลนักกีฬาเยาวชนยอดเยี่ยมของ บี บี ซี ซึ่งถือเป็นนักฟุตบอลคนแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี ที่ได้รางวัลนี้ต่อจากทีโอ วอลคอต นับตั้งแต่เขาลงเล่นในลีกสูงสุด ฟอร์มของเขามีแต่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ และเขาก็ถูกหมายมั่นปั้นมือ ว่าจะขึ้นมาแทนรุ่นพี่อย่างดาวิดซิลบา ที่กำลังจะหมดสัญญาลงในฤดูกาลนี้ และเขาก็คือลูกหม้อคนสำคัญ ที่เป๊ปหวังว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีม โดยฝีเท้าอันสุดยอดของตัวเขาเอง